หากตอนนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังเหนื่อย กังวล หรือรู้สึกว่าชีวิตไม่ไปไหน คลิปนี้เป็นของคุณค่ะ วันนี้มีข้อพระคำตอนหนึ่งที่อยากจะนำมาหนุนใจคุณ และเชื่อว่านี่เป็นหนึ่งในพระสัญญาของพระเจ้า ที่ให้ความหวังมากที่สุดสำหรับชีวิตของเรา นั่นคือ เยเรมีย์บทที่ 29 ข้อ 11 พระเจ้าตรัสว่า เพราะเรารู้แผนการที่เรามีไว้สำหรับเจ้า คือแผนการเพื่อสวัสดิภาพ ไม่ใช่เพื่อทุกขภาพ เพื่อจะให้อนาคตและความหวังใจแก่เจ้า หลายครั้งเราอาจรู้สึกเหมือนชีวิตไม่เป็นไปตามที่คาดหวังใช่ไหมคะ การงานไม่คืบหน้า ความสัมพันธ์ล้มเหลว อนาคตดูไม่มั่นคง บางคนอาจกำลังอยู่ในฤดูกาลของความเหนื่อยล้า ความเครียด หรือสับสน ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร แต่อย่าเพิ่งสิ้นหวังกับชีวิตนะคะ เพราะพระคำข้อนี้บอกให้เรารู้ว่า พระเจ้าทรงรู้แผนการชีวิตของเราทั้งหมด แม้เราจะมองไม่เห็น แต่พระองค์ทรงเห็น แม้เราจะไม่เข้าใจ แต่พระองค์ทรงเข้าใจ แม้บางครั้งเราอาจจะรู้สึกหลงทาง แต่พระองค์ไม่เคยสับสนกับเส้นทางชีวิตของเราเลย แผนการของพระเจ้าเป็นแผนการเพื่อสวัสดิภาพแก่เรา พระองค์ไม่ได้ทรงต้องการให้ความเจ็บปวด ความล้มเหลว หรือความผิดพลาดในอดีตมาทำร้ายเรา แต่พระองค์ทรงใช้ทุกฤดูกาล แม้แต่ในฤดูกาลแห่งการรอคอย เพื่อที่จะเตรียมเราให้พร้อมสำหรับสิ่งที่ดีกว่า บางครั้งการที่ประตูหนึ่งปิดลง ไม่ใช่เพราะพระเจ้าไม่รัก แต่เพราะพระองค์ทรงกำลังนำเราไปสู่ประตูใหม่ที่ใหญ่กว่า ดีกว่า และปลอดภัยกว่า พระเจ้าต้องการให้เรามีอนาคตและความหวัง ความหวังของพระเจ้าไม่ใช่ความหวังที่เลื่อนลอย แต่เป็นความหวังที่มาจากพระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อ พระองค์ไม่เคยล้มเหลวในพระสัญญาของพระองค์เลย และหากวันนี้คุณกำลังรู้สึกหมดหวัง หมดกำลังใจ ขอให้จำเอาไว้นะคะว่า เรื่องราวของคุณยังไม่จบ พระเจ้ายังทรงทำงานในฉากที่คุณมองไม่เห็น และพระองค์จะทำให้ทุกสิ่งในชีวิตของคุณเกิดผลดีตามเวลาอันสมบูรณ์ของพระองค์ พระบิดาเจ้า ขอบพระคุณสำหรับพระคำในเยเรมีย์บทที่ 29 ข้อ 11 นี้ ที่ย้ำกับเราว่า พระองค์ทรงมีแผนการที่ดีสำหรับชีวิตของเราเสมอ วันนี้ขอพระองค์ทรงเสริมกำลังผู้ที่กำลังท้อแท้ หมดหวัง ปลอบใจผู้ที่กำลังร้องไห้ และนำความหวังกลับไปสู่หัวใจของผู้ที่กำลังเหนื่อยล้า ขอทรงเปิดประตูที่ถูกต้อง ปิดประตูที่ไม่ใช่ นำพวกเขาไปสู่แผนการที่พระองค์ทรงเตรียมไว้ ซึ่งเต็มไปด้วยสันติสุข ความคุ้มครอง และพระพร ขอให้พวกเขารู้ว่าพระองค์ทรงอยู่ใกล้เสมอ และชีวิตของเราอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ เราขอถวายทุกสิ่งไว้ในพระนามพระเยซู อาเมน